สวัสดีค่ะ ชาลอตโรสปริศนาร่มโพหยกนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนยัง stay home อยู่นะคะ เพราะว่าเรื่องโควิด สิบเก้า ที่เราได้เผชิญมาตั้งแต่ประมาณ สอง เดือนที่แล้วเนาะ ก็ วันนี้นะคะลองมาฟังดูนะคะว่าสินค้า Atomy เนี่ยถึงแม้เรายัง stay home นะคะ work from home นะคะ แต่สินค้า Atomy เนี่ยก็ยังตอบโจทย์ของหลายๆคนนะคะ เรายังต้อง บริโภคนะคะ อุปโภคสินค้าเหล่านี้อยู่นะคะ สินค้า Atomy วันนี้ที่หญิงจะมาแนะนำนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เซตแรกนะคะเรียกว่า Evening Care โฟร์ Set นะคะ ซึ่งในเซตนี้เนี่ยจะประกอบด้วยนะคะ สี่ ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็คือตัว Deep Cleanser นะคะ Foam Cleanser Peeling Gel แล้วก็ Peel Off Mask นะคะ เราลองมาดูกันว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้างเนาะ ตัวแรกนะคะตัว Deep Cleanser ซึ่งตัวนี้เนี่ย จะมี เรียกฟังก์ชันการทำงานนะคะ ในการที่จะลบเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดรูขุมขนนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเออฉันไม่ได้แต่งหน้านะคะ ต้องใช้ตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ หลายๆคนนะคะที่หญิงไปเจอเป็นลูกค้าเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะบางทีผู้ชายด้วยซ้ำผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้ตัวนี้นะคะ แต่หญิงก็จะแนะนำว่าถึงแม้คุณจะไม่ได้แต่งหน้านะคะ การที่ทาครีมกันแดดนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น cosmetic อย่างหนึ่งเป็นเครื่องสำอางอย่างหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ตัว Deep Cleanser เนี่ยควบคู่ไปกับตัวโฟมด้วยเนี่ยจะทำให้ทำความสะอาดผิวหน้าเราเนี่ยได้สะอาดหมดจดจริงๆนะคะ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยเป็น oil base นะคะ เพราะฉะนั้นตัว cosmetic เครื่องสำอางส่วนใหญ่ที่เราใช้ทั่วไปก็เป็น oil base เหมือนกันนะคะ การที่ใช้ oil base ลบ oil base เนี่ยจะทำให้ทำความสะอาดได้ล้ำลึกยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งส่วนประกอบของตัว Deep Cleanser เนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนผสมในเรื่องของ ใบแปะก๊วยนะคะ ชาเขียว แล้วก็อนุพันธ์วิตามินอ ี แล้วก็แครอทนะคะ เพราะฉะนั้น การใช้เนี่ยนะคะ เวลาเราใช้เสร็จแล้วเนี่ย คือเราจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าเราเนี่ยมีมีความเงาวาวเกิดขึ้นนะคะ การใช้ตัวนี้นะคะ ให้ใช้ก่อนที่จะใช้ foam cleanser นะคะ อาจจะใช้แค่ช่วงเย็นอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต้มบนใบหน้า ห้า จุดนะคะ แล้วก็อาจจะทิ้งไว้เป็นน้ำมันสักครู่หนึ่งนะคะ เราค่อยๆถูนวดบริเวณใบหน้านะคะ จนครบนะคะ ประมาณ หนึ่ง นาทีถึง สอง นาทีนะคะ ช่วยในการทำความสะอาด แล้วก็กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตภายใต้ใบหน้าด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้สำลีนะคะ ชุบน้ำหมาดๆ แล้วก็เช็ดออกนะคะ ก็จะรู้สึกว่าหน้าเนี่ยสะอาดขึ้นนะคะ ลองมองไปที่สำลีเราดูนะคะ สำหรับคนที่บอกว่าไม่ได้แต่งหน้านะคะ มองไปที่สำลีนะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความสกปรกเกิดขึ้นนะคะ อย่าง ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนอยู่บ้านนะคะหญิงเองก็อยู่บ้านเนี่ยพอเช็ดออกมาแล้วเนี่ยรู้เลยว่ามันมีความสกปรกนะคะเกิดขึ้นไม่ไม่ใช่จากเครื่องสำอางที่เราใช้นะคะเพราะอยู่บ้านเราก็จะไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากนะคะก็คือจะใช้แค่ทาครีมกันแดดนะคะแต่ว่าสิ่งสกปรกแล้วก็มลภาวะเนี่ยที่มันเข้ามาในบ้านนะคะเรื่องฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยมันก็มาสะสมอยู่ที่ใบหน้าของเรานะคะการที่ใช้ Deep Cleanser ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำความสะอาดใบหน้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะตัวที่สองนะคะในเซตนี้ก็คือจะเป็นตัว Foam Cleanser นะคะซึ่งตัว Foam Cleanser ตัวนี้นะคะก็เป็นวิธีการใช้นะคะก็เหมือนโฟมทั่วไปนะคะเทคนิคนิดนึงก็คือ เวลาใช้เนี่ยให้ตีฟองนะคะจนเกิดเป็น bubble ขึ้นมาก่อนนะคะแล้วก็เอาตัว เนื้อฟองตัวนั้นนะทำความสะอาดบนใบหน้าเรานะคะจะทำให้หน้าเราเนี่ยรู้สึกนุ่มขึ้นมานะคะ ปกติแล้วหญิงเคยเจอลูกค้านะคะที่ผิวแห้ง บางคนเนี่ยไม่เคยใช้โฟมเลยนะคะเพราะเขาบอกว่าใช้โฟมแล้วเนี่ยหน้าตึงมากนะคะ หญิงก็แนะนำให้เขาบอกว่าลองใช้โฟมของ Atomy ดูนะคะเพราะว่าโฟมของเราเนี่ยมีส่วนผสมพิเศษนะคะก็คือเห็ดสางหวางแล้วก็เห็ดถังเช่านะคะซึ่งจะช่วยให้ลดการแห้งตึงของใบหน้านะคะนอกจากนั้นก็ช่วยเติมสารอาหารให้กับผิวอีกด้วยนะคะ ใครที่เคยใช้โฟมของเราแล้วเนี่ยอาจจะสังเกตว่าตัวโฟมของเราเนี่ยมีความแน่นพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้น การใช้เนี่ยจะใช้โฟมเนี่ยบีบออกมาในปริมาณที่น้อยมากนะคะแล้วก็ผสมกับน้ำนะคะแล้วก็ทำ bubble แล้วก็ค่อยมาล้างบนใบหน้าของเรานะคะเพราะว่าจากในขั้นตอนการผลิตเนี่ยนะคะเราผสมส่วนผสมแล้วเนี่ยก็จะ ให้ตกตะกอนนะคะทิ้งไว้อีกสามวันถึงจะดูดในส่วนของตัว solid เนี่ยขึ้นมาบรรจุหลอดเพราะฉะนั้นตัว foam cleanser ของเราเนี่ยจะมีความหนาแน่นแล้วก็หลอดนึงเนี่ยใช้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อนุภาคของตัวโฟมของเราเนี่ยมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นมันจะช่วยทำความสะอาดนะคะลงไปถึงรูขุมขนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะเรื่องตัวไรริวโมริกนะคะซึ่งตัวไรตัวนี้เนี่ยมันจะ อยู่ในรูขุมขนของเรานะคะซึ่งทุกคนส่วนใหญ่มีอะค่ะโดยเฉพาะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างบ้านเรานะคะเนื่องจากภูมิอากาศเนี่ยมันเหมาะสมนะคะก็คือร้อนชื้นนะคะตัวไรตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ในรูขุมขนซึ่งอาหารของมันก็คือไขมันนะคะไขมันที่อยู่ในรูขุมขนเราเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราทำความสะอาดได้ไม่ดีนะคะเราก็เหมือนเลี้ยงตัวไรตัวนี้ไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะคอยกัดกินนะคะไขมันที่อยู่ในรูขุมขนเรานะคะตัวอ้วนเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่ใช้โฟมเนี่ยนะคะที่มีอนุภาคเล็กอย่างของอะโทมี่เองเนี่ยก็สามารถกำจัดตัวไรตัวนี้ออกไปได้นะคะส่วนตัวที่สามนะคะในเซตนี้ก็คือจะเป็นตัว peeling gel นะคะตัว peeling gel เนี่ย หลายๆคนนะคะอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมถึงต้องใช้ Peeling Gel จริงๆหญิงก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเจอ Atomy เนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยใช้ Peeling Gel เลยนะคะเราอาจจะได้ยินคำว่าสครับนะคะจริงๆก็คล้ายๆกันนะคะเป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยออกจากใบหน้าของเรานะคะทำไมเราถึงต้องผลัดเซลล์ผิวนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยขบวนการขั้นตอนการผลัดเซลล์ผิวเนี่ย เป็นไปโดยธรรมชาตินะคะจะเกิดขึ้นทุกยี่สิบแปดวันอยู่แล้วแต่ว่าพอเราอายุมากขึ้นนะคะขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำงานได้น้อยลงนะคะห่างขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือมันจะเกิดการสะสมนะคะสะสมตัวเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยยังอยู่บนใบหน้าของเรานะคะก็ทำให้หน้าเราเนี่ยเกิดรอยเหี่ยวย่นนะคะหมองคล้ำแล้วก็รูขุมขนกว้างด้วยนะคะและที่สำคัญแย่ไปกว่านั้นก็คือการที่เราอุตส่าห์ซื้อครีมดีๆนะคะมาบำรุงหน้าของเราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราทาไปแล้วเนี่ยมันไม่ลงนะคะไม่ลงไปสู่ชั้นผิวจริงๆเพราะว่ามันติดไอตัวเซลล์ผิวที่ตายแล้วที่เหมือนขยะเนี่ยอยู่บนใบหน้าของเรานะคะเพราะฉะนั้นในการที่เราช่วยนะคะผลัดเซลล์ผิวบนใบหน้าของเราเนี่ยจะทำให้เซลล์ผิวใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะออกมาด้านนอกนะคะทำให้เราหน้าเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างนะคะยิ่งขึ้นนะคะตัว Peeling Gel ของเราเนี่ยนะคะ ทำมาจากรากไม้เอมนะคะซึ่ง เป็นธรรมชาตินะคะแต่ว่าการใช้นะคะจะต้องระวังนิดนึงนะคะเนื่องจากตัว Peeling Gel ตัวนี้เขาไม่ถูกกับความชื้นนั่นหมายความว่าวิธีการใช้นะคะเราก็จะต้องล้างหน้าทำความสะอาดนะคะแล้วก็ซับหน้าให้แห้งนะคะอันนี้ต้องแห้งจริงๆนะคะพอแห้งแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัว Peeling Gel เนี่ยทานะคะเคลือบอยู่บนใบหน้าของเรานะคะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะหลังจากที่เจลเนี่ยเริ่มคลายตัวเป็นน้ำนะคะเราก็ค่อยๆเอาปลายนิ้วค่ะถูวนเบาๆนะคะก็จะเกิดเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยออกมานะคะก็หลังจากนั้นนะคะก็ล้างน้ำเปล่าปกติเลยค่ะแล้วก็ซับหน้าให้แห้งเราก็จะเห็นว่าหน้าเราเนี่ยมีความใสขึ้นนะคะแล้วก็นุ่มขึ้นด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยในตัว Peeling Gel ตัวนี้นะคะยังมีสารสกัดจากเปลือกส้มด้วยนะคะช่วยควบคุมความมันของใบหน้าแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยสะอาดยิ่งขึ้นไปอีกนะคะคนที่ผิวมันนะคะก็อาจจะใช้ได้มากหน่อยนะคะสามครั้งถึงสี่ครั้งต่อสัปดาห์นะคะแต่ส่วนคนที่ผิวแห้งนะคะก็แนะนำให้ใช้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ก่อนนะคะหลายๆคนเนี่ย อาจจะ ลูกค้าหญิงนะคะหลายๆคนตัวนี้เนี่ยเขาจะเหมือนใช้ผิดวิธีนะคะการที่เราแนะนำนะคะสินค้าตัวนี้เนี่ยให้กับลูกค้าแล้วนะคะสิ่งหนึ่งก็อย่าลืมนะคะไป follow up นะคะไปติดตามลูกค้าสอบถามนิดนึงว่าสินค้าเนี่ยใช้แล้วเกิดผลไหมนะคะใช้แล้วประทับใจหรือเปล่านะคะบางครั้งเนี่ยลูกค้าเนี่ยคือบางทีเราไปอธิบายนะคะมันหลายตัวก็จะลืมนะคะเพราะฉะนั้น ในส่วนตัวนี้นะคะก็ระวังในเรื่องการแนะนำลูกค้านะคะแล้วก็ติดตามด้วยว่าผลที่ใช้แล้วเป็นยังไงนะคะหญิงเคยมีลูกค้าคนหนึ่งก็ซื้อไปทั้งเซตสี่แล้วก็เซตทำความเซตบำรุงนะคะก็ผ่านไปก็โทรไปถามเขาก็บอกว่า peeling gel ใช้ไม่ได้ผลเลยนะคะไม่เห็นเหมือนตอนที่เราไปสาธิตให้ดูนะคะก็ถามไปถามมาสรุปคือคุณลูกค้าเนี่ยเขาทำความสะอาดหน้าเสร็จนะคะเขาก็เอา peeling gel เนี่ยทานะคะทาเสร็จแล้วก็ล้างน้ำออกนะคะเขาก็เลยบอกว่ามันไม่มีเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกมานะคะเราได้ฟังแล้วก็แบบว่าเอออธิบายให้เขาฟังใหม่ว่าจะต้องใช้ยังไงนะคะถึงจะถูกวิธีนะคะ เวลาเราใช้ peeling gel เนี่ยหลังจากที่ใช้ได้ถูกวิธีแล้วนะคะแล้วก็เกิดผลแล้วเนี่ยมันจะทำให้หน้าของเราอะค่ะค่อยๆใสขึ้นนะคะแล้วก็มีเซลล์ผิวใหม่เนี่ยขึ้นมาอยู่บนชั้นบนนะคะให้เผยผิวเนี่ยให้เหมือนกับเด็กเลยนะคะอันนี้ยังไงลองไปใช้กันดูนะคะส่วนตัวสุดท้ายนะคะในเซตนี้ก็คือเป็น Peel Off Mask นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะแนะนำให้ใช้ว่าหลังจากที่ทำความสะอาดใบหน้าเสร็จแล้วนะคะให้บำรุงก่อนนะคะเป็นชุดสกินแคร์ที่บำรุงก่อนหลังจากนั้นถึงจะใช้ Peel Off Mask เนี่ยทาลงไปทับสุดท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมที่สำคัญก็คือเป็นผง amethyst นะคะซึ่งช่วยในการทำความสะอาดนะคะแล้วก็กำจัดสิ่งอุดตันนะคะที่อยู่ในรูขุมขนแล้วก็มีผงหยกช่วยในการกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตด้วยนะคะซึ่งเป็นอัญมณีทั้งสองตัวนะคะเวลาเราใช้เนี่ยมันก็ จะเกิดปฏิกิริยาอินฟราเรดนะคะในการที่จะขยายเส้นเลือดฝอยที่อยู่ภายใต้ใบหน้าเรานะคะช่วยดูดสารอาหารนะคะที่เป็นชุดบำรุงที่เราทาไปก่อนหน้านี้เนี่ยลงไปสู่ผิวชั้นลึกได้ดียิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เลยเป็นข้อแตกต่างนะคะระหว่างของ Atomy กับของยี่ห้ออื่นนะคะซึ่งถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเขาจะให้ใช้มาร์กก่อนนะคะแล้วก็ค่อยใช้ ชุดบำรุงต่อไปนะคะแต่ของเราเนี่ยก็คือแนะนำให้ใช้ชุดบำรุงก่อนแล้วก็ค่อยใช้มาร์กตามสุดท้ายนะคะเพราะว่า ผลในเรื่องของการที่มันจะขยายเส้นเลือดฝอยนะคะแล้วก็ดูดสารอาหารเข้าไปตรงนี้ก็ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นะคะซึ่งตัว Peel Off Mask เนี่ยก็มีเทคนิคการทาเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือแนะนำว่าเวลาใช้เนี่ยก็ให้ทานะคะตั้งแต่บริเวณคางนะคะนะคะแล้วก็ขึ้นไปที่แก้มซ้ายกับขวา เนาะแล้วก็ไปถึงส่วนสุดท้ายก็คือหน้าผากนะคะแล้วก็ทาเชื่อมกันทั้งใบหน้านะคะทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะก็แนะนำว่าไม่ควรทามาร์กเนี่ยบางจนเกินไปนะคะเพราะว่ามันก็จะไม่เกิดผลเท่าที่ควรนะคะการทามาร์กหนาเนี่ยจะช่วยให้เวลา มาร์กมันหดตัวมันแห้งนะคะมันก็จะเกิดการหดตัวของรูขุมขนนะคะเราจะรู้สึกได้เลยแล้วก็ใบหน้าเราเนี่ยจะยกกระชับนิดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นพอแห้งแล้วเนี่ย สี่ สิบถึงห้าสิบ นาทีเนี่ยเราก็ลอกออกนะคะ การที่เราทาตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยสุดท้ายขึ้นไปถึงด้านบนนะคะ ก็เพราะว่าอุณหภูมิบนใบหน้าของคนเราไม่เท่ากันนะคะ ส่วนหน้าผากเนี่ยจะร้อนสุดนะคะทำให้เวลาเราทาจากด้านล่างนะคะที่เย็นกว่าเนี่ยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะย้อนรูขุมขนไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงด้านบน เวลามาร์กแห้งเนี่ยเขาจะใช้เวลาพอๆกันนะคะทำให้มันแห้งเสมอกันนะคะแล้วเราก็ลอกออกนะคะย้อนรูขุมขนจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าหน้าเราเนี่ยจะนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ใสขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น Evening Care โฟร์ Set นะคะ สี่ ตัวนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะที่หญิงจะมาแนะนำในวันนี้นะคะก็คือ The Fame นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นชุดบำรุงนะคะเซตหนึ่งนะคะ หลายๆคนอาจจะพอทราบนะคะว่า The Fame ตัวนี้ได้พัฒนามาจาก Six System นะคะ ซึ่ง Six System เนี่ยอยู่คู่กับ Atomy มาเป็น สิบ ปีเลยนะคะ แล้วก็ The Fame เนี่ยเขามีข้อแตกต่างนะคะ ได้รับการพัฒนามาจาก Six System อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในชุดของ The Fame นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ได้แก่โทนเนอร์นะคะ Eye Cream Essence Lotion แล้วก็ Nutrition Cream นะคะ อันนี้นะคะก็ที่บอกไปนะคะว่า The Fame เนี่ยได้รับการพัฒนานะคะอัปเกรดมาจากตัว Six System นะคะ ซึ่งข้อแตกต่างนะคะที่เกิดที่มีเพิ่มขึ้นนะคะจาก Six System คืออะไรบ้างนะคะ ก็คือในเรื่องของส่วนประกอบนะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เทคโนโลยีที่ได้รับการพัฒนานะคะ แล้วก็การผ่านการทดสอบ Dermatest ในเรื่องของการระคายผิวนะคะ เราลองมาดูกันว่าแต่ละตัวนะคะมีรายละเอียดยังไงนะคะ อันแรกเลยก็คือในเรื่องของวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบเนี่ยที่มีเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเห็ดซางฮวางนะคะ ถั่งเช่านะคะ ตัวแบคทีเรียบิฟิด้านะคะ หรือว่าเป็นสมุนไพรตัวอื่นๆเนี่ยก็ได้รับการพัฒนานะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มลงไปใน The Fame นะคะ แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีนะคะที่สี่สี่ สี่สี่เทคโนโลยีเดิมนะคะ ที่อยู่ใน Six System เนี่ยก็มาอยู่ใน The Fame เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง สี่ เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เทคโนโลยีแรกก็คือการทำบริสุทธิ์ขั้นสูงนะคะ การทำบริสุทธิ์ขั้นสูงนี่ก็คือเป็นการที่ทำให้ใบชานะคะ ปกติสีของใบชาแห้งเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ พอเราสกัดเป็นน้ำหรือเราชงน้ำออกมาเนี่ยเหมือนเวลาเราดื่มชาจีนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าน้ำชาที่เราได้เนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะดำๆยิ่งแช่นานก็ยิ่งดำนะคะ เพราะฉะนั้นลองคิดภาพดูว่าถ้าเราเอาสารสกัดที่ได้จากใบชาแห้งเนี่ยใบชาเขียวแห้งเนี่ยมาใส่ลงในครีมของเราเนี่ยมันก็จะไม่ได้เนาะมันก็จะทำให้สีครีมของเราเนี่ยเปลี่ยนสี แล้วก็มีกลิ่นที่มันไม่โอเคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีการทำบริสุทธิ์ขั้นสูงพูดง่ายๆ ก็คือเราทำให้สารสกัดนะคะ ทำให้สีกลิ่นนะคะแล้วก็ toxic ของสารสกัดเดิมเนี่ยหมดไปนะคะทำให้กลายเป็นน้ำใสเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คือเราจะสามารถเติมนะคะสารสกัดเหล่านี้เนี่ยลงไปในครีมของเราได้อย่างเต็มที่นะคะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาอาจจะใส่ได้นิดเดียวนะคะเนื่องจากเขาไม่มีเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็ทำให้การเติมเข้าไปเนี่ยได้น้อยนะคะเวลาการใช้มันก็จะไม่เห็นผลเท่าที่ควรนะคะ ส่วนเทคโนโลยีที่สองนะคะก็คือเป็นเทคโนโลยีการสกัดสมุนไพรสดนะคะซึ่งอันนี้เป็นเทคโนโลยีพิเศษนะคะของโคมา บี เอ็น เอช นะคะซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ย เป็นการเก็บเกี่ยวนะคะสมุนไพรเนี่ยแล้วก็เก็บเกี่ยวภายในวันต่อวันแล้วก็มาสกัดภายในวันต่อวันเลยนะคะสิ่งที่ได้ก็คือ สารที่สกัดได้เนี่ยจะมีความเข้มข้นสูงแล้วก็ได้ในปริมาณที่มาก ประโยชน์ที่ได้จากสารสกัดก็จะได้มากกว่า ที่มันตากแห้งด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อแตกต่างนะคะ เทคโนโลยีที่สามนะคะก็คือเทคโนโลยีการหมักนะคะซึ่งประโยชน์ของการหมักเนี่ยก็นอกจากจะทำให้ตัวอนุภาคนะคะของ สารบำรุงเนี่ยมีความเล็กลงนะคะขนาดเล็กจนสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายแล้วนะคะยังทำให้เพิ่มนะคะ ประโยชน์นะคะของสารอาหารเนี่ยลงไปได้ด้วยนะคะในการหมักของเราเนี่ยเราจะหมักสองอย่างนะคะก็คืออันแรกก็คือเป็นเห็ด ถั่งเช่านะคะแล้วก็ซางฮวางนะคะแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นแบคทีเรียบิฟิด้ากับเห็ดซางฮวางนะคะซึ่งอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าถั่งเช่าเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะปกติ ในยี่ห้ออื่นนะคะโฆษณาเนี่ยเราก็สามเขาก็จะบอกว่าถั่งเช่ากินแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งตัวถั่งเช่าตัวนี้ก็มีประโยชน์กับผิวของเราเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเวลาที่เราเอามาใช้เนี่ยเราจะต้องใช้ถั่งเช่าในปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรกลิ่นนะคะกลิ่นของถั่งเช่าเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีการหมักนี้เนี่ยอย่างที่หญิงกล่าวไปนะคะนอกจากจะทำให้อนุภาคเนี่ยมีความเล็กลงแล้วเนี่ยเขายังสามารถกำจัดกลิ่นนะคะของถั่งเช่าเนี่ยได้อีกด้วยนะคะก็ทำให้เราสามารถใส่ลงไปในปริมาณมากได้เช่นเดียวกันนะคะสุดท้ายนะคะก็คือเป็นเทคโนโลยีนาโนแคปซูลนะคะซึ่ง จากภาพเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่าที่เป็นกลมๆนะคะก็คือเป็นอนุภาคของครีมนะคะซึ่งอนุภาคของครีมเนี่ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างใหญ่นะคะเป็นสีเขียวโดยปกติแล้วเนี่ย ช่องว่างระหว่างผิวของเรานะคะจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาโนนะคะแต่ว่าครีมโดยทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยนาโนสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเห็นในภาพด้านบนนะคะ อนุภาคของครีมเนี่ยมันใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราทาลงไปเนี่ยมันจะไม่ซึมลงสู่ผิวนะคะเขาจึงมีเทคนิคการตบนะคะตบเพื่อให้ตัวครีมเนี่ยดันเข้าไปในผิวหนังนะคะหรือเดี๋ยวนี้พัฒนามาเป็นเครื่องผลักนะคะเครื่องผลักครีมทั้งหลายนะคะแต่ละยี่ห้อมีหลายยี่ห้อมากเลยนะคะแต่ของ Atomy เนี่ย ตัว นาโนแคปซูลเนี่ยเราทำให้อนุภาคเนี่ยอยู่ที่สามสิบสามนาโนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเราทาลงไปปุ๊บนะคะมันก็สามารถซึมลงสู่ผิวชั้นล่างนะคะได้อย่างรวดเร็วนะคะอันนี้มีอยู่ใน Atomy Essence นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เป็นเรียกว่าแคปซูลทำไมถึงเรียกว่าแคปซูลนะคะเราเปรียบเทียบง่ายๆนะคะอย่างเวลาเรากินยาแคปซูลเนี่ยข้างในของแคปซูลจะมีจะมีตัวยาอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีแคปซูลเป็นเปลือกนอกเวลาเรากลืนลงไปเนี่ยนะคะพอแคปซูลมันมาละลายนะคะในกระเพาะเราเนี่ยตัวยามันก็จะแตกตัวออกไปนะคะอันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะพอเราทาครีมลงไปเนี่ยนะคะมันก็จะค่อยๆถอดเปลือกแคปซูลนะคะแล้วก็ปล่อยสารอาหารออกมา เขาเรียกอะไรปล่อยสารอาหารออกมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ชั้นบนลงไปถึงชั้นล่างนะคะค่อยๆถอดแคปซูลทีละชั้นเป็นลักษณะเดียวกันนะคะอันนี้ก็เป็นสี่เทคโนโลยีเดิมนะคะที่ได้มาจาก Six System เช่นเดียวกันนะคะส่วนสารที่เติมเข้าไปใหม่ใน The Fame นะคะที่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะมีทั้งหมดสามตัวอย่างที่หญิงบอกไปตัวแรกก็คือตัวแพนทีนอลนะคะตัวแพนทีนอลเนี่ยก็เป็นทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นสูงนะคะและยังช่วยฟื้นฟูนะคะเซลล์แล้วก็การอักเสบของเซลล์ผิวได้อีกด้วยนะคะตัวที่สองนะคะก็คือกรดไฮยาลูรอนิกนะคะซึ่งคุณสมบัติของไฮยาลูรอนิกก็คืออุ้มน้ำได้ หกพัน เท่าของน้ำหนักตัวเพราะฉะนั้นมันจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความยืดหยุ่นนะคะ เราใส่กรดไฮยาลูรอนิกถึงห้าชนิดด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติในการบำรุงผิวที่แตกต่างกันนะคะไม่ว่าจะทำให้ผิวเนี่ยยืดหยุ่นขึ้นนะคะลบเลือนริ้วรอยผิวเรียบเนียนแล้วก็ป้องกันการสูญเสียน้ำด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายที่เพิ่มมาก็คือตัวเซรามายนะคะตัวเซรามายเนี่ยก็ช่วยทำให้กำแพงผิวเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ ทำให้ ป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นของผิวด้วยตัวนี้เราอาจจะได้ยินในชุดเซราเบเบ้นะคะก็คือเป็นตัวเดียวกันนะคะเพราะว่าผิวเด็กๆเนี่ยเขาจะยังไม่มีความแข็งแรงเพราะฉะนั้นในชุดเซราเบเบ้ก็เป็นชุดหนึ่งที่มีสารเซรามายนะคะเพื่อทำให้ผิวของเด็กๆเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสารใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นไปก็คือ Triple Oil Complex นะคะซึ่งเพิ่มเข้าไปเนี่ย Triple Oil Complex ประกอบด้วยน้ำมันสามชนิดด้วยกันนะคะก็คืออันแรกคือน้ำมันเมล็ดอาร์แกนนะคะแล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือ shea butter นะคะซึ่งทั้งสามตัวนี้เนี่ยก็ได้มีเทคโนโลยีเนี่ยค่ะที่ทำให้โมเลกุลเนี่ยมีอนุภาคมีความเล็กนะคะแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวมีความใกล้เคียงกับผิวคนเรานะคะก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วในเซตนี้นะคะ The Fame ก็ได้รับการรับรองนะคะระดับ Excellent จาก Dermatest นะคะเรื่องการแพ้ง่ายว่า เกิดการระคายเคืองได้น้อยมากนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองจากสถาบันผิวหนังของเกาหลีด้วยนะคะ ก็แต่ละตัวนะคะ The Fame เนี่ยก็มีตั้งแต่ตัวโทนเนอร์นะคะเหมือนที่หญิงบอกเวลาใช้หลังจากทำความสะอาดผิวแล้วตัวแรกที่ใช้ก็คือตัวโทนเนอร์นะคะในการที่จะช่วยเปิดผิวนะคะแล้วก็พร้อมที่จะรองรับ nutrition ในขั้นตอนต่อไปนะคะตัวที่สองก็คือเป็นตัว eye cream นะคะก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะไม่เฉพาะบริเวณรอบดวงตานะคะในเรื่องของร่องแก้มนะคะก็ทำได้ขอบปากนะคะหรือว่าในส่วนของหน้าผากนะคะก็ใช้ eye cream ตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะตัวที่สามก็คือเป็นตัว essence นะคะซึ่งตะกี้ที่เราดูนะคะก็คือมีเทคโนโลยีในเรื่องของนาโนแคปซูลนะคะเพราะฉะนั้น essence พอเราทาเข้าไปเนี่ยเขาจะช่วยบำรุงนะคะแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวชั้นลึกของเรานะคะ ตัวต่อไปก็คือเป็นตัวโลชั่นนะคะตัวโลชั่นตัวนี้เนี่ยจะช่วยปกป้องนะคะแล้วก็ดูแลผิวบริเวณโดยเฉพาะด้านนอกนะคะรักษาความสมดุลระหว่างน้ำกับน้ำมันนะคะของผิวหนังของเรา แล้วก็ตัวสุดท้ายในเซตนี้นะคะก็คือตัว Nutrition Cream นะคะซึ่งตัว Nutrition Cream เนี่ยก็ช่วย กักเก็บนะคะความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ดูแลเรื่อง การยกกระชับแล้วก็ความเต่งตึงของผิวด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดบำรุงนะคะที่ได้พูดไปแล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะที่วันนี้อยากจะมาเสนอก็คือ Atomy Wet Tissue นะคะอันนี้ ของเราเนี่ยไม่มีส่วนผสมนะคะของแอลกอฮอล์นะคะบางท่านหลายๆหลายๆท่านจะถามว่าผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ยอยากได้ที่มันมีแอลกอฮอล์นะคะอันนี้ไม่มีนะคะเป็น Wet Tissue ที่ใช้กับเด็กตั้งแต่เด็กแรกเกิดได้เลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยผ่านน้ำบริสุทธิ์หกขั้นตอนนะคะแล้วถ้าหลายๆคนเคยสัมผัสเคยเห็นเนี่ยก็จะรู้ว่าของเราเนี่ยมีความหนานะคะผืนใหญ่มากนะคะเทียบกับยี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดเนี่ยคือหญิงก็เป็นคุณแม่นะคะก็จะซื้อ กระดาษทิชชู่เปียกเนี่ยมาตั้งแต่เป็นสิบปีที่แล้วค่ะเพราะว่าใช้ตั้งแต่ลูกคนแรกนะคะจนปัจจุบันตอนนี้คือพอมาเจอของ Atomy เนี่ยเปรียบเทียบกับของเดิมที่เราซื้อเนี่ยนะคะคือขนาดของ Atomy เนี่ยใหญ่กว่าสองเท่านะคะแต่ว่า สิ่งที่ประทับใจก็คือนอกจากผืนใหญ่แล้วนะคะความหนาความนุ่มนะคะเปรียบเทียบกับอันยี่ห้อเดิมๆที่เราใช้อยู่ในตลาดเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะปกติแล้วเนี่ย บางยี่ห้อนะคะถ้าสมมุติว่ามันหนาจริงเนี่ยนะคะแต่สิ่งที่ตามมาก็คือมันจะมันจะเปียกสมชื่อค่ะคือเปียกน้ำนี่คือเยอะเกินไปนะคะแต่ของเราเนี่ย จะไม่แห้งจะไม่เปียกมากนะคะใช้แล้วจะพอดีพอดีนะคะแล้วก็เวลาใช้ปกติต้องดึงจึ๊กจึ๊กจึ๊กหลายๆแผ่นนะคะแต่ว่าของ Atomy เนี่ยปกติหญิงจะใช้แค่แผ่นเดียวเพราะว่าแผ่นใหญ่จริงๆนะคะซึ่งในเรื่องของกระดาษทิชชู่ของเราเนี่ยจะประกอบด้วยสารสกัดนะคะจากลาเวนเดอร์แล้วก็ว่านหางจระเข้เพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะให้กับบริเวณที่ สัมผัสกับผิวหนังด้วยนะคะแล้วก็ระบบการผลิตตัวนี้นะคะของเราได้รับการรับรองจาก เอช เอ ซี ซี พี ด้วยนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าได้รับ มาตรฐานแล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้ผู้บริโภคนะคะมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้รับการรับรองจาก เอช เอ ซี ซี พี เนี่ยจะปลอดภัยนะคะในเรื่องของ ทางกายภาพนะคะทางกายภาพก็เช่นพวกสิ่งแปลกปลอมที่ในขั้นตอนการผลิตเนี่ยคือจะไม่มีนะคะทางชีวภาพนะคะก็ไม่ว่าจะเรื่องของจุลินทรีย์เชื้อราแบคทีเรียนะคะในขั้นตอนการผลิตนี่คือจะไม่พบเลยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของสารเคมีนะคะที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะอันนี้ก็จะไม่พบเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น อะโทมี่ เวททิชชู่ของเราเนี่ยใช้ได้นะคะแล้วก็ปลอดภัยมากอย่างที่ ระยะช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยนะคะหญิงเนี่ยจะติดปกติจะติดไว้ในรถอยู่แล้วนะคะแล้วก็หลายๆคนก็จะบอกว่าพ่นแอลกอฮอล์นะคะแต่ของหญิงเองเนี่ยคือหญิงจะขึ้นรถทุกครั้งนะคะหรือกลับมาจากที่ไหนเนี่ยหญิงก็จะใช้กระดาษเช็ดชู่เนี่ยเช็ดมือก่อนนะคะเช็ดมือขั้นตอนแรกก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อย เจลแอลกอฮอล์หรือว่าเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะก็จะรู้สึกว่ามันสะอาดยิ่งขึ้นนะคะแล้วก่อนถ้าจะหยิบจับอะไรนะคะก็จะเช็ดแอลกอฮอล์ออกอีกนะคะด้วยกระดาษเวททิชชู่ของเรานะคะก็รู้สึกว่ามันจะมั่นใจมากกว่านะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองนะคะเรื่องการระคายเคืองนะคะจากสถาบันอินเตอร์เทคว่ามีความปลอดภัยนะคะอ่อนโยนต่อผิวแม้กระทั่งเด็กเล็กนะคะก็วันนี้นะคะ เป็นสามรายการนะคะเป็นสามสินค้านะคะที่หญิงนำเสนอในวันนี้นะคะถึงแม้นะคะเรายังจะอยู่บ้านนะคะทำงานอยู่ที่บ้านแต่ว่าสินค้าที่หญิงนำมาพูดในวันนี้นะคะก็ยังเป็นสินค้าที่จำเป็นนะคะเราก็ยังจะต้องต้องใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็อย่างที่ผ่านมานะคะอย่างหญิงเองเนี่ยก็อาจจะออกพบลูกค้าน้อยหน่อยนะคะแต่ว่า ก็ยัง แนะนำสินค้านะคะทางไลน์ทางอะไรอย่างนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะบางคนก็ออกไปซื้อของไม่ได้นะคะก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันว่าแบบอ่ะมาลองใช้ของเราดูนะคะหลายๆคนพอได้ลองใช้แล้วเนี่ยเราก็ติดใจนะคะแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะแนะนำสินค้าอะไรเพิ่มเติมนะคะก็วันนี้นะคะยังไงฝากสินค้าสามรายการนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีสินค้าอีกหลายรายการนะคะของ Atomy เนี่ยซึ่งสามารถเข้าไปดูนะคะในเว็บไซต์ Atomy ได้นะคะยังไงลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูค่ะขอบคุณมากค่ะ